อ้าวทีมทีมสองใช่ไหม
ทีมสองครับทีมปิติ
ทีมสอง ทีมสองพร้อมไหม
ครับจา
เรียบร้อยสิบสี่ครับ
พร้อมครับ
มีสามนี่ลุยไหม เหมือนเดิมทุกเป้า double tap สามคนนะยิงทุกคนคนละ คนละคนละสองนัดที่เป้าทุกคน ถ้าเจอแทงโก้ก็ให้ทำการรายงานอะไรให้เรียบร้อยเข้าใจไหมจะยิงจะอะไรก็สรุปให้เหตุการณ์ให้เรียบร้อย
ครับ โอเคครับ
อ่ะทีมสอง CQB พร้อม
เอโรวอสิบหกครับ
คือไหนก็ได้เอาเลยตามสบาย
พี่นั่นแหละพี่
แล้วแต่ถนัด
เฮ้ย
ทีมสอง
พี่อะไรอ่ะ
เริ่ม
ผมไม่พร้อม
จากหอยครับ CQB อาร์ พี จี ได้ไหม
บริเวณซากแมง
ไม่ได้
โอ้แบบเข้าไปนี่อัดเลยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ดาววันดาวทูดาวที่ หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัว เจ็ดตัว ดาวดาว
เข้ามาเข้ามาเข้ามาหนึ่งหนึ่งเข้ามาหนึ่งนะมา
ดาว
รอปิดหลังหนึ่งคนนะ
ดาวไหมพี่
number one steady
ดาวไหม
number three number three let's go หนึ่งหนึ่งมาข้างนี้หนึ่งหนึ่งมาข้างหนึ่งมาข้าง เข้าไป
ถึงกูสอง
รูมเคลียร์ แทงโก้หนึ่ง
เออเนี่ยเดี๋ยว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 ผมเดี๋ยวผมนอนละ
รูมเคลียร์ เอาคนท้ายปิดหลังไว้เลยนะ Let's go ทางขวาเคลียร์ พบรูมพบรูมทางซ้าย อ๋อ ขึ้น number one steady สิบห้าแทงโก้
พี่หนึ่งนอนนะ เดี๋ยวพี่นอนนะ
เอ่อ
ไปไปไป
โทวากัสขออนุญาตวอสิบสี่ครับผม
ครับผมมาครับ
คนใจสาวคนเรายี่สิบหนึ่งปีปีของ หมดเป็นตี้
เลย
ละ
ดาวดาวแทงโก้ดาว
หนีตายโดดออกมาเลยอะ
โนวันสตาร์ท
สรุปพี่ใช้มอดอะไร
พบรูม รูมเคลียร์
ต้องมาเล็งกล้องใกล้ๆ เบิ่งสิ อยู่ภายใต้ควัน
อย่าลืมชั้นหมดอย่าลืมชั้นหมดอย่าลืมชั้นหมด
วัน
ตายเราซัดเลย
ไคโลวาสิบหกครับ
แทงโก้แทงโก้ดาว
สร้างบรรยากาศ
รูมเคลียร์ แทงโก้ดาว
ไม่ของพี่ไวยังพี่ ชิปเหรอพี่กดชิปเหรอ
โนวันสตาร์ท
Double T study.
Let's go.
แว่แว่นไหนไม่รู้ เรือเป็นเรือ
ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย มันจับผมไว้ มันจับผมไว้
เฮ้ยบอกช่วยคุณด้วยไปไหม
ยิงหัวมันแล้ว ยิงหัวมัน เอาผมออกไปด้วย เอาผมออกไปด้วย
คุมคุมกันเราจะนำตัว กันออกไป
ไปไปไป
ต้นไหน
ออกไปเปลี่ยน
เอ่อ รายงานนะครับ มีโกสมาเยี่ยมสองคน
รออะไรอ่ะ กดกดมากดมา
สักครู่สักครู่เปลี่ยน
ถ่ายรูปลงสัก
โอเค double one double three double two double three steady let's go.
ขนาดนั้นยังไง ต่อให้เป็นผีก็ต้องเห็นครับผม
โอเค ไป เยี่ยม very good